ผมอยู่ที่โลตัสเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ดี ไอ วาย นะแล้วก็มีร้านยา เอ่อผมอยู่ที่ตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นเซเว่นแล้วก็เป็นบิ๊กซีมินิเนาะแล้วก็มีเอ่อในส่วนของร้อยแปดช็อป แล้วก็เลยไปตรงนี้จะเป็นตลาดวังตาลนะเนี่ยเลยไปตรงนี้นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะกดตังตรงนี้นะครับ เออมีหน้าถ่ายทำคลิปเนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่ครับผมเออแล้วก็ส่วนเส้นเนี่ยนะเออสามารถวิ่งไปทะลุในส่วนของเครือสหพัฒน์ได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะกดตังตรงนี้จักหน่อยแน่ อันนี้ก็เป็นร้อยแปดช็อปนะครับนี่ เออผมว่าที่ดินน่าสนใจครับเพราะว่าเอออยู่เออใกล้สถานที่สำคัญสำคัญเลยอันนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของตลาดสดแต่เป็นตลาดเย็นนะ เนี่ยตรงนี้ เห็นไหมเป็นตลาดเย็นเดี๋ยวผมกดตังตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนื้อที่ทั้งหมด แปดไร่ กับอีกสามร้อยสี่สิบห้าตารางวาเรามาดูในส่วนของด้านหน้าแปลงก่อนด้านหน้าเนี่ยครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะแล้วก็หลังคาสีแดงอ่าฝั่งนู้นนะครับ อ่าความลึก อยู่ที่เก้าสิบห้าเมตรครับผมอ่าแล้วก็ท้ายแปลง โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยเพราะว่าเนื้อที่เยอะมากๆเลยนะท้ายแปลงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเมตรนะครับอ่าแล้วฝั่งนี้อ่าซึ่งติดกับถนนดำฝั่งนี้นะฮะ อ่าสังเกตง่ายๆที่ดินเนี่ยถมแล้วอ่าฝั่งนี้อ่าความลึกอยู่ที่แปดสิบเก้าเมตรนะครับ ฝั่งนี้นะ นี่แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลง นี่สวยๆอ่าสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมจากช่องณวัฒน์อสังหาครับผมวันนี้มานำเสนอที่ดินแปลงใหญ่เลยด้านหน้านี่ติดถนนนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งนี้นี่สามารถวิ่งไปเครือสหพัฒน์ได้นะฮะ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของที่ดินเนี่ยโหยอมเล่ากว้างมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นถนนลาดยางเนาะขวามือที่เห็นเนี่ยจะเป็น บ้านทรงปั้นหยาทั้งหมดเลยนะครับวิ่งเข้าไปตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านอีกนะครับโอ้ยอมรับว่าที่ดินแปลงใหญ่มากครับผม อ่าแล้วก็เจ้าของเนี่ยได้มีการถมแล้วนะครับเรียบร้อยส่วนผังเมืองในส่วนของที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นผังเมืองสีชมพูนะครับนั่นหมายความว่าสามารถที่จะสร้างบ้านหรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรได้เลยนะครับนี่นะ แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับ อ่าเป็นในส่วนของเทศบาลนะ อ่าผมอยู่ที่ตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมโอ้ยอมแล้วว่าที่กว้างมากครับเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดนะครับแปดไร่กับอีกสามร้อยสี่สิบห้าตารางวา เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆเดินไปตรงนี้นะฮะตรงเอ่อในส่วนของกำแพงเนี่ยนะครับ เออเอาหน้าแปลงก่อนเนาะหน้าแปลงนี้ฮะที่มีธงเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วก็เป็นถนนลาดยางเนี่ยนะครับ เออหน้าแปลงเนี่ยความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับเออเมื่อกี้นี่โดรนขึ้นบินเนี่ยก็เดี๋ยวชมในส่วนของภาพมุมสูงเนี่ยก็จะชัดเจนกว่านะ เนี่ยนะโอ้เหมาะเลยสำหรับเพื่อนพี่หรือนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนนะครับ เรียนเชิญครับผมเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะ ส่วนราคาอ่าผมหารออกมาเนี่ยต่อตารางวาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับนี่นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ย ดูจากดินเนี่ยเจ้าของเพิ่งจะถมเลยนะ เนี่ยดูเดี๋ยวโอ้ยกว้างมากครับเห็นไหม เอ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่กับสามร้อยสี่สิบห้าตารางวานะครับ นี่นะแล้วก็เส้นเนี่ยสามารถวิ่งเข้าไปในส่วน ของเครือสหพัฒน์แต่เข้าด้านหลังเครือสหพัฒน์นะผมเคยวิ่งไปครั้งหนึ่ง แล้วในส่วนของตลาดสดเซเว่นโลตัสเนี่ย จากที่ดินแปลงนี้นะครับขับรถเพียงแค่สามนาทีเองนะ เนี่ยนะครับดูสิโอ้โหสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับ เออเมื่อกี้นี้ผมแจ้งแล้วนะหน้าด้านด้านหน้าเนี่ยความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะ แล้วก็ส่วนเออฝั่งนี้เนี่ยนะที่เป็นกำแพงเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของเทศบาล ความกว้างอยู่ที่เก้าสิบห้าเมตรนะครับนี่นะ เนี่ยยาวมานี่เลยนะครับไปสุดนู่นนะครับ อ่าที่มีเสาสีแดงนะครับ เห็นไหมด้านหลังจะมีแท้งน้ำโอ้ยยอมเล่ากว้างมากเลยนะ โอ้ยเหมาะเลยสำหรับ นักเก็งกำไรหรือนักลงทุนเนี่ยหรือ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะพัฒนา ทำเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยหวยเหมาะเลยนะ เพราะว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย เข้าเมืองลำพูนเนี่ย ใช้ระยะเวลา น่าจะประมาณ เจ็ดแปด นาทีเองนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองลำพูนเนี่ยเพียงแค่แปดกิโลเอง ขับรถแป๊บเดียวไม่ไกลนะ เนี่ยนะฮะ จากถนนลาดยางนะยาวมานี่เลยนะครับตืดตืดตืด เนี่ยนะ แล้วก็ส่วนฝั่งเนี้ยจะมีแท้งน้ำอยู่ตรงเนี้ยนะ เนี่ยที่ดินเพิ่งจะถมเลยครับดูยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เนี่ยแต่ดินดินมันค่อนข้างจะแข็งคือมันไม่ยุบตัวหรอกครับแล้วก็ถมเยอะมากๆเลย ตรงนี้ น่าจะเป็นลำเหมืองแน่เลยตรงนี้เนี่ยนะ น่าจะเป็นลำเหมือง ปึ๊บ นี่มาสุดนี่เลยนะ เนี่ยกำแพงเพื่อนบ้านตรงนี้นะ แล้วก็มองไปเลยครับโอ้โห ยอมรับกว้างมากเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่กับอีกสามร้อยสี่สิบห้าตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สิบเก้าล้านห้านะครับ นี่นะเออสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเบอร์โทรผมเบอร์เดิมนะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่เนาะส่วนฝั่งเนี้ยในส่วนฝั่งเทศบาลเนี่ยนะครับยาวมาสุดนี่เลยนะ เออความกว้างอยู่ที่ เออโทษทีความลึกอยู่ที่เก้าสิบห้าเมตร เนี่ยนะความลึกเนี่ยมาถึงตรงนี้นะเก้าสิบห้าเมตรส่วนหน้าแปลงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะ เนี่ยนะที่มีธงนะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางเลยอ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับโอ้โหกว้างมากนะ แล้วก็ที่ดินเนี่ย ถมเสมอกันเลยนะถือว่าดีมากเลยเนี่ยเป็นกำแพงรั้วเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ยาวมานี่เลย เออรู้สึกเพื่อนบ้านก็จะปลูกผักสลัดนะเนี่ยนะ เนี่ยดูดิ ดินมันจะเป็นดินภูเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะไม่ใช่ดินร่วนปนทรายนะ อ่าก็มันดีตรงที่ว่าเวลาถมไปแล้วเนี่ยดินมันไม่ไม่ไม่ยุบไม่ทรุดตัวนะครับเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ เนี่ยแล้วหมุดหมุดมีวางไว้แล้วนะนี่ หมุดมีวางไว้แล้วนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มี มีหมุดวางไว้ให้แล้วนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยหมุดก็แสดงว่าเสาแต่ละต้นเนี่ย มีหมุดวางไว้ให้หมดแล้วนะเนี่ยนะ โอ้โหสะดวกสบายมากเลย อ่าแล้วในส่วนของฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้มั่ง เอ่อ ความกว้างของฝั่งนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเมตรนะ ตรงนี้นะจากกำแพงเพื่อนบ้านเนี่ย ไปถึงสุดนู่นนะเสาไฟนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเมตรนะครับ โหยอมรับกว้างมากเลยนะ สุดลูกหูลูกตาเลย อ๋อนี่เพื่อนบ้านก็ปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ฝั่งนี้ อันนี้กำแพงเพื่อนบ้านนี่เขาน่าจะปลูกผักสลัดได้เลยเดี๋ยวดูนิดนึง อ๋อเลี้ยงปลาครับผมเนี่ยนะ เลี้ยงปลา เนี่ย เห็นไหม อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมะนาวในบ่อซีเมนต์เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็แนวเขตเนี่ยขึ้นไปนู่นเลยโอ้สังเกตง่ายอยู่นะ เออถ้า มันดูจากความสูงเนี่ย ที่เขาถมเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบเซนได้นะเอาไม้บรรทัดมาวัดเนี่ยนะฮะ เนี่ยถมสูงมากๆเลยเนี่ยนะ ถมสูงกว่าถนนลาดยางอีกนะครับนี่ เนี่ยนะ อันนี้ในส่วนของเพื่อนบ้านนะปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์นะ เออย้ำอีกครั้งหนึ่งนะพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับ เนี่ยดูจากดินเนี่ยเพิ่งจะถมได้ไม่นานเองนะครับนี่ เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้ง อ่าอ่ารถอ่าที่ทำการถมดินเนี่ย อ่าผมเห็นวิ่งกันเยอะมากๆเลย อ่าเพราะว่าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย พวกรถแบ็คโฮเนี่ยมันไปขุดไม่ได้แล้วไงบางทีรถมันติดหล่มอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเขาจะขายหน้าดินก็จะขายช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ เนี่ยนะ เนี่ยดูดิโอ้โห เนี่ยดูแล้วยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เนี่ยนะมาสุดตรงนี้เลยนะเนี่ยเสาไฟตรงเนี้ย ตรงนี้มีหมาเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นบ้าน ทรงปั้นหยานะหลังใหญ่ๆเลย แล้วนี่ส่วนของ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ยาวไปนู่นไป ถึงถนนลาดยางเนี่ยนะครับ แปดสิบเก้าเมตรนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ติดถนนนะครับเนี่ย เป็นถนนลาดยางเนี่ยครับ เนี่ยนะ เนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ยฝั่งเนี้ยขึ้นไปนู่นแปดสิบเก้าเมตร เอ่อส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเล อ่าสำหรับเพื่อนให้พี่เนี่ยบางทีอาจจะกังวลเนาะหรือนักลงทุนเนี่ย อาจจะกังวลเนี่ย เอ่อหายห่วงครับเออผมลองวัดดูแล้วความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเมตรนะ ก็ถือว่าปลอดภัยเลยแหละปลอดภัยเลยทีเดียว นี่ ตรงนี้ติดถนนเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยาง วิ่งไปเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน เนี่ยตรงก็ไปเนี่ยนะ ตรงนี้ก็ติดถนนลาดยางอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนตรงนี้หลังคาสีน้ำเงินเนี่ยเป็นตลอก็ตรวจสภาพรถเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ ในส่วนของหน้าแปลงที่ดินอ่ะเรามาดูนิดนึง หน้าแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร นี่นะ ปึ๊บเนี่ยนะครับหน้าแปลงที่ดิน เนี่ย ไปจนเอ่อถึง เทศบาลเนี่ยนะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร เนี่ยนะแล้วก็จากจุดนี้เดินทางไปตลาดสดไปโลตัส ไปมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ไปเอ่อบิ๊กซีมินิไปเซเว่นเนี่ยแล้วก็ร้อยแปดช๊อปเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามนาทีเองนะ เนี่ยนะโอ้ไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ อ่าส่วนทรัพย์ทุกๆทรัพย์ผมแจ้งนิดนึงผมขายในราคาของเจ้าของทั้งหมดนะผมไม่บวกไม่เทิร์นนะแล้วก็ภายในช่องเนี่ยเอ่อทรัพย์เอ่อมีตั้งแต่บ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านทาวน์เฮาส์บ้านไม้สักเอ่อที่นาสวนมะม่วงสวนลำไยเนี่ยลองเข้าไปเลือกชมดูครับเพราะว่าคลิปของผมทั้งหมดเนี่ยเกือบจะหกร้อยเกือบหกร้อยซับแล้วนะ นี่ให้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิป เดี๋ยวเรามาชมภาพมุมสูงกันนะเนี่ยนะ เป็นที่ดินเปล่าเลยถมแล้วเรียบร้อยความสูงจากระดับน้ำทะเลสองร้อยเก้าสิบเก้าเมตรพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม นี่ สวยๆอีกแปลงยินดีนำเสนอมีคนเข้าออกตลอดเวลาเลยนี่ บ้านปั้นหยาหลังเบ้อเร่อเลยข้างในเป็นหมู่บ้านอีกนะ เนี่ยนะ ปั๊บสวยสดงดงามไปก่อนนะครับผม